ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ มากับรถสวยๆนะคะ เป็นค่ายโตโยต้านะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเก๋งสวยๆราคาบ่แรงมื้อนี้นะคะ มาแนะนำนะคะ เป็นเจ้า Toyota นะคะ Vios 1.5E โฉมปี 17จดปี 18 ราคาตั้งขายเพียง 349,000 บาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไมล์ประมาณแสนต้นๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไมล์นะคะ เดี๋ยวแคทพาไปรับชมด้านในนะคะลูกค้าเนาะ เจ้า TOYOTA Vios นะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยนะคะ รักษาง่ายนะคะ สียอดนิยมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0952815139 หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ อยู่จังหวัดกทมนะคะ เดี๋ยวแคทพาไปชมรายละเอียดนะคะลูกค้าว่าคุ้มค่าคุ้มราคาบ่เนาะว่า 349,000 บาทนะคะ สวยจัดบ่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องด้านหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ สภาพสวยเลยค่ะ นี่คิ้วนะคะซ้ายขวานะคะ สวยจัดนะคะ เจ้าตัวนี้ ช่องลมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟสภาพสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าพร้อมไฟตัดหมอกสองคู่หน้านะคะลูกค้า สีนะคะ สีสม่ำเสมอค่ะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาแคทนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะแม็กนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ สภาพสวยเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ออปชั่นทุกอย่างนะคะ สวยครบเครื่องครบแบบนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นแม็กขอบ15นะคะ แม็กขอบ15ค่ะ ลูกค้ายางปี 20 ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ เรื่องยางเรื่องหยังนะคะ แคทดูแลให้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าบ่ว่าสิเป็นในของตัวโช้คหรือว่าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าสภาพที่สวยค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะคะ นี่ สภาพสวยๆนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ หรือว่ามือจับประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะลูกค้า รถสวยนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้ค่ะ เบาะนะคะ ตึงๆ แน่นๆหนาๆเลยค่ะ ลูกค้าบ่มีขาดนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีขาดเลยนะคะ เบาะบ่ช้ำนะคะ ลูกค้า เบาะคนนั่งข้างๆนะคะกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ เจ้าวีออสนะคะ ลูกค้ากุญแจนะคะ นี่เป็นกุญแจไขแบบนี้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ราคานะคะ 349,000 บาทผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถนะคะ ฟรีสตาร์ทให้ฟังนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกุญแจไขนะคะ บิดแล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เลยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้า สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพสวยทุกอย่างนะคะลูกค้า นี่นะคะ นี่ ฟัง FM นะคะ AM ได้เลยค่ะลูกค้า นี่นะคะ สามารถเล่นได้ปกตินะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าราคาเพียงนะคะ 349,000 บาทค่ะลูกค้า รถสภาพสวยๆเลยนะคะ นี่ ใส่ได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ช่องแอร์นะคะ ลูกค้ามาเมืองนะคะ ในส่วนของช่องแอร์นะคะบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ ลูกค้าการแอร์นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้า คอนโซลนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะบ่มีคราบกาวใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นแอร์บิดนะคะ ลูกค้าขออนุญาตนะคะ แสงเขานะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ ปรับเปลี่ยนเอานะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ ลูกค้านี่ สภาพสวยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาค่ะสามก้านธรรมดานะคะ พวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานบ่มีขาดบ่มีถลอกบ่มีหลุดแน่นอนค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ ในส่วนของระยะการเดินทางนะคะ หรือว่าเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 105,866 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตี เฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วถือว่าหน่อยนะคะ รถปี 17จดปี 18 ค่ะลูกค้าไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์หน่อยจัดเลย มาเบิ่งในส่วนของนะคะที่บังแดดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ไฟนะคะสามารถเปิดได้ค่ะ ลูกค้าเพดานด้านบนนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอาดนะคะ รถบ่มีช้ำเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ รับประกันนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะ รถสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจนะคะ ว่าสิเอารถรุ่นใดคันใดนะคะ แคทแนะนำค่ะลูกค้า Vios นะคะกับผ่อนสบายนะคะผ่อนอยู่ที่7,000กว่าๆเท่านั้นนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าการันตีวารันตีนะคะ ขออนุญาตเปิดด้านหลังสักครู่นะคะ อ่ะรถสวยแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะบ่สะดวกแวะมาเบิ่งรถนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะวิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลแคทได้นะคะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ เบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ รถสวยคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ลูกค้านะคะโอนจองออนไลน์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวแคทเปิดเอกสารนะคะ เปิด PO ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารเท่านั้นนะคะแล้วก็นัดกับไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถที่ร้านนะคะบ่ต้องห่วงค่ะ มีบริการนะคะ รถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ ถ้าบ่สวยบ่เดิมนะคะ ลูกค้าไปตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์มา ว่ารถบ่เดิมบ่แท้มีการดัดแปลงนะคะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ลูกค้าซื้อขายกับเซลแคทสะดวกสบายใจได้เลยค่ะ เจ้า Vios นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ระยะถอยหลังนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสองจุดแบบนี้ค่ะ สภาพสวยนะคะ ไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ตัดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ ตัว E นะคะโลโก้ทุกอย่างนะคะลูกค้าโครเมียมนะคะ สภาพสวยเลยอ่ะด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถใส่สัมภาระสิ่งของได้มากมายเลยค่ะ กว้างๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้ารถสวยนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าได้รถไปบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของเนี่ยนะส่วนของยางอะไหล่นะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะ ลูกค้าป้ายแดงมาแบบใดนะคะ ทางร้านนะคะ ให้ลูกค้าไปแบบนั้นนะคะบ่มีคิดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าป้ายแดงมาแบบไหนนะคะกะลูกค้าได้แบบนั้นเลยนะคะ รถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงอย่างที่เซลแคทว่าเลยนะคะ ลูกค้ามาเบิ่งรถจริงได้นะคะ มาทดลองขับได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์นะคะ แวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถกันก่อนได้นะคะ ภายในนะคะสวยค่ะ สวยกว่าในคลิปแน่นอนค่ะ ซึ่งโทรศัพท์นะคะกะมันบ่เสถียรนะคะ แบบกล่องบ่ค่อยสวยนะคะ ลูกค้ามาเบิ่งรถจริงสวยกว่านะคะ แวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถได้ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะเบาะผ้าสวยจัดเลย รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีการแกะการไขนะคะ ตัวเพจสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ หัวน็อตมึงเลยค่ะลูกค้า รับประกันนะคะลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะบ่ต้องไปซ่อมอีหยังเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ ของเหลวต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะน้ำยาแอร์ต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องแคทนะคะ ดูแลนะคะก่อนสิปล่อยออก หรือว่าส่งให้พ่อแม่พี่น้องเนาะแคทดูแลในส่วนนี้นะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะเติมน้ำมันขี่ส่ำนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเมืองในส่วนของห้องเครื่องเจ้าวีออสเนาะไปเมืองห้องเครื่องจ้า พ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเมืองของเครื่องนะคะก่อนเมืองของเครื่องพ่อแม่พี่น้องมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า โตโยต้านะคะวีออสนะคะ 1.5E ชมปี 17จดปี 18 ราคาตั้งขายเพียงนะคะ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยๆแบบนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามานะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ รับประกันนะคะ ลูกค้าตกเครื่องเนาะเดิมแท้แน่นอนค่ะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่แตกบ่หักนะคะ ห้องเครื่องนะคะแห้งๆแบบนี้ค่ะ ระบบไฟต่างๆ สามารถ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะห้องเครื่องนะคะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์มอกติดครบนะคะ คานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ รถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะเมืองรถบ่เป็นนะคะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าช่างมาเมืองรถได้นะคะ ลูกค้าเนาะออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลในส่วนของเหลวต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าระบบไฟต่างๆนะคะ ดูแลให้พ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ต้องห่วงเลย ลูกค้าออกรถไปนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะ แคทดูแลนะคะแล้วก็บริการในส่วนนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของโครงสร้างนะคะเมืองเลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะหัวน็อตยึดฝากระโปรงสภาพสวยๆนะคะบ่มีการแกะการไขเช่นกันนะคะฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะลูกค้าสติกเกอร์ขอระวังนะคะ ติดครบๆนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้า หัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงนะคะตาปั๊มโตโยต้านะคะ อยู่ครบๆแบบนี้ค่ะลูกค้า นี่เลยแผ่นกันความร้อนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะบ่มีชำรุดหรือว่าขาดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0952815139 ซื้อสดก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเอกสารนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ เล่มบ่ชำรุดสูญหายนะคะ สามารถโอนได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากมาเบิ่งรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะบ่สะดวกมาเบิ่งรถนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะบ่สะดวกนะคะ มาเซ็นเอกสารอยู่ที่หน้าร้านนะคะบ่ต้องห่วงค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทนะคะ เปิด PO นะคะเฮ็ดเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทบ่ผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อค่ะ แล้วก็เวลามีรถสวยๆเข้ามาอัปเดตกันนะคะ หรือว่าอัปเดตสต็อกนะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า